ขายไม่ได้แต่แฟนพ่อณเดชน์มาต้องเอาปกคุณณเดชน์ร้องต้องเอาปกณเดชน์นี่แหละกาลิชี่
อ่า
ปกทางพวกที่แฟนบี้ก็แล้วเมื่อไรจะออกฉันก็บอกว่า musical จะขึ้นนะคะ จะเป็นละครเวทีก็จะมีปกพ่อบี้โผล่มาเห็นตอนนี้ ยังฉายอยู่ในไอ้นี่ค่ะรู้สึกว่าเขาจะมีของรายการ ของช่อง Exact
ค่ะ
นะคะเขายังออกเมื่อคืนเปิดไปจะเห็นพ่อบี้ยังไม่ตาย แล้วเข้าใจมันตายคืนนี้ดิฉันจะปิดโทรศัพท์คืนนี้
<laughs>
เข้าใจมันตายอย่างนี้ค่ะ
แต่เรื่องนี้นี่คนชอบเยอะนะหนูเองก็ชอบเหมือนกัน
แหมพ่อพูดถึงพ่อโกดิฉันก่อน
<laughs>
โกซังเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ญาติเยอะค่ะ เวลาดิฉันก็บอกกับทางฝ่าย M39 กับพ่อณเดชน์กับคุณลิชชี่บอกเธอระวัง เล่นเรื่องนี้ ญาติพ่อโกเขาจะเล่นงานคุณ ถ้าคุณเนี่ยพูดไม่ถูกใจเขา เพราะคำโต้ตอบระหว่างพ่อโกกับแม่อังดิฉันเนี่ยนะคะที่ได้กด
ค่ะ
มีคนท่องได้ ก็ท่องให้คนเขียนฟังเลยนะแต่คนเขียนชักอายหน่อยๆลืมไปแล้ว แล้วก็เอาก็ท่องฟังด้วย ญาติพ่อโกเยอะขนาดเคยเล่าทุกที่ค่ะ สถานี NHK ของญี่ปุ่น ใหญ่มากนะคะของชาติ ตามมาสัมภาษณ์ที่บ้าน ไอ้สัมภาษณ์ก็ไม่ว่ามาทวงคาตานะของพ่อโกที่บ้านดิฉัน บอกดิฉันเนี่ยเอาคาตานะของโกโบริเก็บไว้
ค่ะ
ต้องส่งคืนรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะ ดิฉันจะไปเอาที่ไหนให้ก็ไปลากดาบไม้มาอันบอกว่าเนี่ยซื้อมาจากญี่ปุ่นเอาคืนไปสิ
ค่ะ
แล้วเขาก็ถามนี้โกโบริเนี่ยพ่อชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรนามสกุลอะไร ไม่รู้ อยู่จังหวัดอะไร เขาจะได้ไปสอบสวนถึงญาติพ่อโก แต่ที่ทีเด็ดกว่านั้น สถานทูตรับรู้เลย โกโบริตายตรงไหนที่บางกอกน้อยให้ไปชี้
โอ้โห
เขาจะตั้งอนุสาวรีย์ค่ะ เงินมีนะคะมีคนจะตั้งขอให้ดิฉันเนี่ยไปชี้ แล้วดิฉันจะไปชี้ตรงไหนไอ้ลูกชายดิฉันบอกแม่ ชี้มันสถานีบางกอกน้อยเลยมันลื้อสถานี หรือไม่ก็ตั้งมันหน้าสถานีบางกอกน้อยแหละแม่
ค่ะ
แม่รวยแล้วนะตอนเนี้ย เฮ้ยรวยยังไง อ้าว เราก็ออกข่าวว่าพ่อโกนี้ให้หวยแม่น เพราะโกในตัวมันว่าบอกขัดกันทุกวันแม่ก็ไปขายพวงมาลัยกับไอ้แป้งกระป๋องเท่านั้นแม่ก็รวยแล้ว
แหม
คอยดูแน่แก่วันนี้เขียนหนังสือไม่ได้ตั้งอนุสาวรีย์โคโบยังใบ้หวยอย่างแน่นอนคอยดูกันแล้ว
<laughs> อันนี้เป็นการต่อยอด